สวัสดีครับวันนี้ตลอนเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ บ้านห้วยตะแกะนะครับ ตำบลท่าแรงอำเภอ ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้มาชมวัวครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่องตะลอนเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่บ้านของ ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่เขียวนะครับ บ้านห้วยตะแกะนะครับหมู่ที่เท่าไหร่นะครับผู้ใหญ่ครับ
หมู่ห้าครับหมู่ห้าตำบลครับ
หมู่ที่ 5ตำบลท่าแรงอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่มีวัวลานกี่ตัวครับตัวนี้
ครับ ตอนนี้ก็มีอยู่7ตัวครับ7ตัว
7 ตัว
ครับ
เห็นบอกว่ามีวัวลานตัวที่เป็นตำนานด้วยตัวหนึ่ง
ครับผม
ชื่ออะไรครับผู้ใหญ่ครับ
ก็ลูกเก่งครับลูกเก่ง
ลูกเก้งเนาะ
ครับ
ลูกเก้งนี่ ตอนนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วตอนนี้
ก็ประมาณน่าจะ8 ปีเลย
ก็คือตอนนี้เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วครับ
ก็คือประวัติเขานี่เป็นไงครับประวัติของลูกเก้งเนี่ย
ประวัติก็ช่วงนั้นก็เก่งอยู่แล้วครับเก่งอยู่
แล้ว ก่อนที่เขาจะเกษียณนี่ เขาเป็นวัวรองหรือวัวอะไรที่
วันนอกครับ
เป็นวัวนอกใช่ไหม
ครับคือที่ผมพูดมาก็ชนะมาหลายเที่ยวก็มาเที่ยวสุดท้ายที่หยุดเกษียณนี่แพ้ หลานธุรชัยลงใหญ่แพ้ กำปกกำนันทึกนะครับกำนัน
ก่อนที่จะเกษียณเนี่ยนะ
ครับกำนันทึกนาน้อง
ประมาณกี่ปีแล้วครับผู้ใหญ่ครับ
3 ปี 3 ปี
ประมาณ3 ปีที่ผ่านมาเนาะ
ครับแพ้ครั้งสุดท้ายแพ้เลย
ครั้งสุดท้ายแพ้เนาะแต่ก่อนนั้นก็คือประวัติดีการ
ครับเลย ครับเก่งมาก
เก่งหมดเลย
เก่ง
นะครับ
ผมก็เก่งเลยว่างั้นนะ
ถือว่าเก่งนะ
ก็ไม่ได้ฟอ
สถิติวิ่งนี่กี่รอบ
เคยวิ่งมากอยู่ครั้งหนึ่ง145 รอบ
รอบ4-5 รอบนี่ชนะเลย
ชนะ
เที่ยวนี้ชนะนะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นวัวที่เก่งตัวหนึ่งอะเนาะ
ครับ ครับทับเมงไรมะนาวที่วัดตะวขน
อ๋อถ้าก็ไปทับกับเมงไล่มะนาว
ครับครับ145 รอบ
ที่145 รอบนี่คือชนะมาเลยเป็นวัวนอกอะเนาะ
ชนะ ครับโอ้เนาะเก่ง
วัวนอก
แล้วก็ชนะอีกหลายเที่ยวครับชนะหลายเที่ยว ชนะขายใหญ่ๆหลายเที่ยว
การใหญ่หลายเที่ยวก็คือวัวดังๆก็จะเล่นกันหมดละ
ครับครับ
สมัยโน้นอะเนาะเคยเจอโลโซไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอหรือว่าคนละรุ่น คนละปีใช่ไหมคนละปี
ครับครับครับ
อ๋อดังคนละปี
ครับครับ
อ๋อ ทางโลโซนี่เขาก็เกษียณมา หลายปีเหมือนกันนะโลโซหลายปีเหมือนกันแก่แล้วโลโซ
ครับครับ ด้วย
เดี๋ยวจะให้ทางผู้ใหญ่พาไปดูคอกวัวแล้วก็วัวที่ผู้ใหญ่
ครับได้
ที่อยู่ที่คอกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญผู้ใหญ่เลยครับ
ปั๊บ
ครับเดี๋ยวไปดูวัวลานของผู้ใหญ่เขียวนะครับที่ท่านเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้เอาไว้ให้วัวที่เลี้ยงไว้เนาะ
ครับวัว
วัวคอกวัวอะไรพวกนี้วัวฝูงเนาะ
คอกมั่งวัวฟูงมั่งแล้วก็วัวหลานมั่ง
ไปกินเนี่ยหน้าแล้งอะเนาะ
ครับ
หน้าแล้งหากินยาก
อะไร
นี่นะครับวัวของ ผู้ใหญ่เขียวห้วยตะแกะนะครับ
ขอจะเกินมัน
อ๋อตัวไหนชื่อไอ้
นู่นนะครับลูกเกงตัวเขายาวเป็น
โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
ครับยายหยุดเกษียณแล้วครับเกษียณแล้ว
นี่นะครับคือลูกเก้ง ของผู้ใหญ่เขียวนะครับก็เกษียณมาประมาณ3 ปีเนาะผู้ใหญ่นะครับ
ครับ3 ปี
ประมาณ3 ปี
หยุดมาไม่ได้
ก็คือเป็นวัวสายใหญ่นี่เนาะนี่นะครับ ลูกเก้งห้วยตะแกะนะครับเป็นของ ผู้ใหญ่เขียวนะครับก็เกษียณมาประมาณ3 ปีละ นะครับแล้วนอกนั้นก็ผู้นี้หนุ่มโบราณหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับวัวลานหมดเลย
ตัวไหนที่ยังเล่นอยู่ตัวเนี้ยที่ยังวิ่งอยู่ตัวเนี้ย
ชุดนี้เล่นหมดแล้วครับชุดนี้ที่นี่ตัวยังเล่นมันหยุดตัวเดียวตัวนี้หยุด
อยู่ตัวเดียวแล้วตัวไหนที่กำลัง ที่จะเป็นดาวรุ่งอยู่ตัวนี้มีไหม
ตัวนี้ก็มีอยู่ตัวนี้ตัวก็พอจะ
ครับตัวนี้ก็เป็นวั
หัวนอก
วลานวัวนอกเป็นดาวรุ่งอยู่เนาะ
ครับกำลังจะรุ่งขึ้นมานะกำลัง
แล้วสนามล่าสุดนี่เป็นไงบ้าง
ก็ชนะมาครับผูกที่
ผูกที่ไหนครับ
ตรงอะไรเป้าที่ น้องว่าครับ
สนามล่าสุดหนองว่าเนี่ยก็ชนะมา
เราจุดชนะมา
นี่นะ เป็นวัวที่เป็นวัวไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์กลางตัวนี้
ใจกลางครับใจกลาง
ไซส์กลางนะตัวนี้เนาะเป็นวัวไซส์กลางเป็นวัวที่รูปร่างสวย
หัวใจกลาง แต่ว่าเขามันยาวเจ้าเขาเองแต่หัวยังนุ่มอยู่ครับยังนุ่ม
แต่สวยจริงวัวตัวนี้ วัวตัวนี้เป็น วัวที่เรา ซื้อมาตอน
ตัวหน่อยครับยังน้อย
เล่นมาประมาณกี่ปีแล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็2
วิ่งมา
ปีแล้วครับ 2 ปีเขาปี3ปีนี่แหละเขาปี3เนี่ย
2 ปี อายุเขาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ก็ประมาณ5 ปีครับตั้งแต่เกิดมานะตั้งแต่เกิดมาเพราะว่าผมมาเล่นนี่2
ตั้งแต่เกิดประมาณ5 ปี
ปีเขา3 ปี
ก็วิ่งประมาณอายุ3 ขวบเนาะ3 ปี
ครับครับ
ดูตัวต่อไป
ชุดนี้ก็มันเป็นหัวขันขานครับหัวขาน
อ๋อวันนี้เป็นวัวคานหมดเลย
ครับขานผมมีตัวไอ้
ครับ
ด่างลูกแก้วนั้นก็ หัวนอก ก็ยังไม่เก่งใหญ่
อ๋อ สำหรับวันนี้ก็ทางช่องตลอดเที่ยวไทยต้อง ขอขอบคุณผู้ใหญ่เขียวมากๆนะครับที่ให้โอกาสช่องมาทำการ ถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่มากนะครับขอบคุณครับ